สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา แกะกล่องรีวิวสกิลไทย ของกล่อง วี จี ที บี ที ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง กันนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปเอามาให้ดู ก็นี่เลยครับอยู่ข้างโต๊ะผมเลยนี่แหละ ก็นี่ครับ กล่องนี้นี่เองนะครับ โอเคกล่องสีเขียว อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มแรกที่สกิลของแคลน โกพาลาดินกันก่อน นะครับก็ ตัวแรก พืช ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยตัวนี้เลย กับกระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลิโนนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์อย่างที่หนึ่งครับ limit break สี่ damage แบบนี้ มีสี่ damage หรือมากกว่า ก็ได้แต่อย่าเกินหกนะครับ อย่าเกินห้าอย่าห้าใบก็ได้แต่ อย่าเป็นหกนะครับ โอเคมีสี่ damage หรือมากกว่านะครับ โอเค เมื่อ unit นี้โจมตี สมมุติอย่างนี้อย่างนี้ ตัว boost ตัวนี้ตัว boost ตัวนี้ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เมื่อโจมตี เก็บการ์ดหนึ่งใบอ่ะเก็บการ์ดเลือกการ์ดสองใบ ที่เป็นโกพาลิน อ่ะเข้า deck และเลือกการ์ดอีกสองใบครับบวกอีกห้าพัน ตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพันเลยนะครับถ้ามีใบเดียวก็ตัวนี้บวกห้าพัน ก็นี่เลยครับ ก็เอฟเฟกต์ดีอยู่นะครับ โอเคแค่นี้นะครับ เอฟเฟกต์อย่างที่สอง สมมุติว่า อย่างนี้ อย่างที่รู้กันนะครับว่าโกพาลาดินเป็น clan ที่ ส่วนใหญ่จะ ซูพีอาส่วน superior ซะส่วนใหญ่นะครับเน้น superior ซะส่วนใหญ่ตัวนี้สมมุติเป็น vanguard และใช้เอฟเฟกต์กับตัวนี้ superior ปุ๊บแล้วเผลอเป็นตัวนี้อ่ะเป็นตัวนี้ลงมาบน rear guard ก็ ใช้เอฟเฟกต์กับตัวนี้ครับเผลอเผลอแบบเฮ้ยเราตัวนี้ไม่ขึ้นมือว่ะทำยังไงดีแล้ว โห จะ ride อยู่พอดีเอาไม่มีตัวนี้ก็ใช้เอฟเฟกต์กับตัวนี้ครับทิ้งการ์ดหนึ่งใบผมก็ทิ้งตัวนี้อ่ะลง drop zone นำ unit นี้ครับ ride ทับเลย แบบนี้นะครับแต่ อ่ Vanguard ของคู่แข่งต้องเป็นเกรดสองหรือมากกว่า ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะครับ นอกจาก คู่แข่งไม่มีเกรดสองอะไรทับเลยมานะครับ หรือเพิ่งมาได้เกรดหนึ่งแล้วก็เลยช้าไป turn หนึ่ง โอเคมาดูกันอีกดีกว่า ตัวนี้ครับ นักธนูพลังโฟตอนกริปเฟสตัวนี้เอฟเฟกเน้น stand เอฟเฟก stand นั่นเองครับมีสองอย่างก็คืออ่ะเอฟเฟกอย่างที่หนึ่งบน vanguard กับเอฟเฟกอย่างที่สองบน rear guard นะครับอ่ะบน vanguard ก่อนละกัน มี สอง damage อย่างนี้ นี่คือ damage นะครับ นี่คือ damage มีประมาณสอง damage โอเค เมื่อโจมตี hit vanguard counter blast สอง เลือก stand หนึ่งใบ ก็โอ๊ย stand เลยนะครับและโจมตีได้อีกโอเค ส่วนเอฟเฟกอย่างที่สองก็คือ อ่า สมมุติ อันนี้ vanguard แบบนี้นะครับ ก็แบบนี้ โจมตี hit vanguard ขึ้นมา counter blast สอง สมมุตินะครับอันนี้อ่ะ แบบนี้ก่อน ปึ๊บโจมตี hit vanguard ว่าเฮ้ย โจมตี hit vanguard ไปให้เว นะครับ ก็ counter blast สอง stand หนึ่งใบที่เป็นเกรดหนึ่งหรือเกรด ศูนย์นะครับ stand เลยโอเค อ่ะเอฟเฟกก็ดีมาก ตัวช่วย stand นั่นเอง มาดูที่ ตัวอื่นกันดีกว่าครับเกรดสามมีสองใบ ตัวนี้เลยนะครับ กับล็อกเฮียชูเตอร์ ตัวนี้ดีมากครับเอฟเฟกต์ superior ที่เอาไว้เรียกตัวอื่นลงมาก็เมื่อลงช่อง rear guard จาก drop zone เอ้ยไม่ใช่จากกองการ์ด นะครับ vanguard เป็นโกพาราดิน ทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือ จั่วการ์ดสามใบจากกองการ์ดครับ หนึ่งสอง สาม อ้าวใหม่ หนึ่งสอง และก็ สาม นับจั่วมาสามใบ อ่ะสมมุติมีตัวนี้ด้วย ปุ๊บ เกรดอะไรก็ได้ครับ call ลงมาเลย นะครับ สมมุติอ่ะเราเฮ้ย vanguard เกรดสองอยู่ว่ะแล้วจั่วได้เกรดสามก็ไม่เป็นไรครับ superior call มาเลยนะครับ โอเค เขาไม่นับนะครับว่าเกรดจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ แต่มันเป็นการ superior นะครับ โอเค เอฟเฟกไปแล้ว ต่อมาเอฟเฟกของตัวนี้ครับ Master of Pain ตัวนี้เอฟเฟกดีมาก เป็นเอฟเฟกจำลอง damage อ่ะ อย่างเช่น อันนี้ เด็กเรามี damage ประมาณหนึ่ง damage เอ้ยสอง damage อ่ะ ลงช่อง rear guard เอา vanguard ก็ได้ ลงช่อง vanguard สมมุติ counter blast หนึ่ง ถ้า vanguard เป็นโกพาราดินนะครับ counter blast หนึ่งเลย นำอาการ์ดจากบน deck เนี่ย มาวางไว้บน damage zone จากนั้นเมื่อโจมตีอะไรเสร็จ เมื่อจะประกาศจบ turn เอาการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone กลับเข้ากองการ์ดและสลับ มันดีอย่างไร ก็เป็นตัวแบบสมมุติอาได้ trigger หรือตัวดีๆเนี่ย เราเผื่อไว้แบบ เอออยากให้มันได้อีก ก็นับเข้าไปนะครับ โอเค เอฟเฟกต์ง่ายมากๆ โอเค ต่อมา ตัวนี้ครับ เอฟเฟกต์เหมือนกับ ตัวนี้นะครับ คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ ไม่เหมือนกันมาก ไม่เหมือนกันมาก อ่า เมื่อลงช่อง rear guard นะครับ เมื่อลงช่อง rear guard จากกองการ์ด ถ้า vanguard เป็นโกพาราดิน นะครับ ถ้า vanguard เป็นโกพาราดิน soul blast หนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค นะครับ เอฟเฟกต์แค่นี้เลยครับ จบแล้วนะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้บอก ตัวนี้ด้วยครับ เอฟเฟกต์ตัวนี้เป็นจำลอง damage เอฟเฟกต์ก็เหมือนกับตัวนี้นะครับ ต่างกันที่พลังเท่านั้นกับเกรด กับรูป โอเค ชื่อด้วย โอเค อ่ะ ตัวนี้ชื่อ Disciple Disciple of Pain ชื่ออันยากนิดหนึ่งครับ กับโกพาราดิน ต่อมาตัวเริ่มของเซตเพลินอร์ผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลิ จะเห็นได้ว่านะครับ ของเซตนี้กล่องนี้จะมีแต่กระต่าย มีหู มีหู มีหาง มีนะครับ นี่มีหมดเลยนะครับ แม้แต่เพลินอร์ยังมี แอปเบลไปไหนเนี่ยนะครับ โอเค เอฟเฟกต์ของตัวนี้ก็คือ เมื่อมีโกพาราดินเกรดหนึ่งไร้ทับ ถอยลงมาเลยนะครับ เกรดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ถอยตอนเกรดหนึ่งไร้ทับก็พอเกรดสองก็ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะ สามารถลงช่อง rear guard เขาเรียกว่า Forerunner นะครับ เขาเรียกว่า Forerunner อ่ะขอลงตรงนี้ มาตรงนี้ เอฟเฟกต์อย่างที่สอง Counter Blast หนึ่งครับ อยู่บน rear guard นะครับ นำเข้าสู่ soul มาเมื่ออยู่ในนี้ boost แล้วโจมตี hit Vanguard สำเร็จใช่ไหมครับ ก็ Counter Blast หนึ่ง Counter Blast หนึ่งนำเข้าสู่ soul ค้นหา unit clan โกพาลาดิน จากที่เปิดดูสามใบก็คือตอนแรก อ่ะ Counter Blast หนึ่งนำเข้าสู่ soul เปิดการ์ดสามใบบน หาโกพาลาดินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ก็อย่างนี้ สมมุติ อย่างนี้ อันนี้ อ่า damage อ่ะ สมมุตินะครับ นี่กล่องการ์ด ไปเลย อ่ะ boost โจมตี hit Vanguard boost แล้วโจมตี hit Vanguard ขึ้นมา Counter Blast หนึ่ง นำเข้าสู่ soul นำเข้าสู่ soul นะครับ เปิดสามใบบน ดูโกพลาดิน เลือกหนึ่งใบครับ call ลงมาในสภาพ rest จัดตรงไหนก็ได้ ในสภาพ rest โอเค จบแล้ว กับเอฟเฟกต์ของตัวนี้นะครับ เอฟเฟกต์ก็ง่ายมากๆ โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายครับ speed แป๊บนึง Speeder Hound เป็น draw trigger เพื่อเสริมให้โกพาลาดินแข็งแกร่งขึ้นในการจั่วนะครับ โอเค โกพาลาดินก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมา มาดูกันที่ Angel Feather กันนะครับ เริ่มที่ตัวนี้ครับ สามเชลมี limit break สี่นะครับ โอเค เมื่ออยู่ในนี้โจมตี vanguard โจมตีเท่านั้นครับ ไม่ต้องฮิตนะครับ โจมตี vanguard แล้ว ก็ เลือก Angel Feather หนึ่งใบบนมือครับ ไปวางไว้บน Damage Zone ยังไงล่ะ มันดีตรงไหน ก็เดี๋ยวค่อยรู้กันนะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบนำขึ้นมือ บางคนคิดว่าเอ้าก็ไม่ต่างจากไอ้พวก พวกที่แบบอาจจำลอง damage ดิมันต่างกันครับจำลอง damage เนี่ยสมมุติว่าเรามีห้า damage และจำลองปุ๊บจะเป็นหกเราก็แพ้ทันทีแต่ตัวเนี้ย มีห้าก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันใช้ฉับพลันเลยก็สมมุติมีแบบนี้ แบบนี้ สี่ ห้าใช้เอฟเฟกต์ นำการ์ดหนึ่งใบปุ๊บไปแบบนี้ แล้วก็ขึ้นมาเลย นะครับ แต่ว่าของ จำลอง damage เนี่ยคือมันต้องรอก่อน และเอฟเฟกต์อย่างที่สองครับเมื่อมีการ์ดถูกนำเข้าสู่ damage zone unit ที่บวก สองพัน เอฟเฟกต์ดีมากครับ แค่นี้ครับ เอฟเฟกต์อย่างที่สองตัวนี้ครับ อ่า โอเค เป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่าจำลอง damage ตัวนี้ก็เป็นจำลอง damage ยังไม่ได้บอกชื่อเลยนี่หว่า ด็อกทรอยเมกาลอส ด็อกทรอยมิกมิก มิกมิครอสโอเค ตัวต่อมาครับตัวนี้ เมื่อมีเกณฑ์หนึ่งและทับปุ๊บที่เป็น Angel Feather call ลงเครื่อง rear guard เลย <coughs> เอฟเฟกต์อย่างที่ขออภัยครับ เอฟเฟกต์อย่างที่สองครับ ถ้า vanguard เป็นโกพาลาดินเอ้ยไม่ใช่ Angel Feather ได้รับความสามารถทันที counter blast หนึ่งอยู่บนช่อง rear guard นำเข้าสู่ soul เลือกการ์ด clan Angel Feather หนึ่งใบบนมือ ลง damage zone นะครับ ลง damage zone จากนั้น หนึ่งใบนำขึ้นมือ โอเค จบแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ อ่า ทั้งสอง clan นี้นะครับ โกพาลินกับ Angel Feather เดี๋ยวขอดูก่อน แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ อาจจะที่ผมบอกมาเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดสักเท่าไหร่แต่ก็ อาจจะเข้าใจกันบ้างนะครับอันนี้ก็แค่มาบอกว่า มาโปรโมทสินค้าของ กล่องนี้กันนะครับ ต่อไปจะเป็นกล่องอะไร แต่ก็ยังไม่หมดครับกับกล่องนี้ก็เหลือนี้อีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ